ตัวฝาครอบไฟหน้านะครับหรือว่าหน้าเลนนะครับจะดูได้เลยว่าไม่มีรอยถลกถลอกอะไร
ส่วนยางรถนะครับคันนี้ยังเป็นยางเดิมๆนะครับ
ดูการต่อนะครับในส่วนของชุดสีทางด้านฝั่งนี้เองนะครับก็อย่างที่บอกว่าไม่มีรอยถลกถลอกนะนะครับเพิ่งจะใช้งานไปได้เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้จะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid คันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นสีชมพูด้านแบบนี้นะครับผมเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆนะครับใครที่อยากได้เจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับที่เป็นสีตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมจะมีอยู่แค่คันเดียวนะอ่านี่ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้แกนผมจะมีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับแต่วันนี้จะมีสีชมพูเข้ามานะครับผมเป็นปียี่สิบสี่ด้วยรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับสภาพรถเนี่ยโดยรวมถือว่าสวยงามเลยแล้วก็เลขไมล์รถคันนี้วิ่งไม่ได้เยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับว่าคันนี้ชุดสีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เลขไมล์รถเนี่ยคันนี้วิ่งไปอยู่ที่กี่กิโลนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มรีวิวกันเลย สภาพตัวรถนะครับด้านบนนะครับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างทุกอย่างตรงนี้นะครับจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดเลยและถ้าเรามาไล่ดูนะครับสีรถเนี่ยมันจะเป็นสีออกชมพูด้านนะครับตรงส่วนนี้นะครับจะไม่มีรอยถลงถลอกอะไรเลยนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ยก็คือเนียนสวยตามแบบนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยแล้วก็ชุดตรงนี้ก็จะเป็นของเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับส่วนไฟด้านหน้าเองนะครับคันนี้เขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับก็คือความสว่างเนี่ยคือแสงสีขาวเลยนะครับ ตัวฝาครอบไฟหน้านะครับหรือว่าหน้าเลนนะครับจะดูได้เลยว่าไม่มีรอยถลกถลอกอะไรนะครับแล้วก็กระจังด้านหน้าเองนะครับอ่าตรงจุดนี้นะครับก็คือทุกอย่างสียังสวยเหมือนเดิมนะครับไฟเลี้ยวไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับตัวนี้เขาจะใช้เป็นหลอดแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับผมเวลาที่มันกระพริบเนี่ยมันดูสวยงามมากๆนะครับผมส่วนตรงกลางตรงรถเนี่ย ตรงกลางตัวรถตรงนี้นะครับเขาจะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกับไฟ daytime นั่นเองก็คือเวลาที่เปิดสวิตช์นะครับก็จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวเลยแล้วก็บังโคลนนะครับอ่านี่โดยรวมนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับอาจจะมีรอยตำหนิรอยถลอกมาตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็จะเป็นรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับตามภาษารถมือสองนะครับผม และก็คันนี้นะครับระบบเบรกเนี่ยเขาจะเป็นระบบเบรกแบบธรรมดานะครับด้านหน้าดิสด้านหลังดัมนะครับ จานเบรกนะครับเนื้อสัมผัสนะครับก็คือความรู้สึกเรียบเนียนตามปกติเลยนะครับพวกน็อตอะไรต่างๆตรงจุดนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าหัวน็อตเนี่ยใสๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปั๊มเบรกเขาให้มาแค่หนึ่ง pot เท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของล้อแม็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆมาจากทางโรงงานนะครับตัวยางที่เป็นรถแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่มียางในนะครับนั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราขี่ไปนะครับแล้วสมมุติว่ามีตะปูนะครับมาแทงนะครับผมเท่ากับว่ารถจะลมไม่ซึมทันทีนะอ่ะมันจะค่อยๆไหลออกไหลออกนะครับหรือว่าบางทีมันไม่ออกเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันปักเอาไว้แล้วมันคาสนิทกับรูอย่างเงี้ยนะครับผมลมมันก็แทบจะไม่ออกเลยแหละนะครับผมส่วนยางรถนะครับคันนี้ยังเป็นยางเดิมๆนะครับ
เลขไมล์ผมจะยังไม่บอกนะครับผมจะอุบไว้ก่อนนะครับแต่ผมจะให้ดูนะครับว่าเห็นไหมเส้นแถบสีของหน้ายางเนี่ยยังครบทั้งเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยร่องลึกเลยนะครับเป็นลายแบบชัดเจนมากๆนะครับผมอ่าบอกได้เลยว่ารถคันนี้วิ่งมาไม่ได้เยอะนะครับผมอ่าอยากให้ลูกค้าได้ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของชุดสีด้านข้างนะครับขอบข้างแบบนี้นะครับผมนี่ทุกอย่างเนียนสวยหมดเลยนะครับใต้ท้องเองก็ไม่มีรอยกระแทกกับตัวฟุตบาทนะครับแล้วก็ชุดสีทางด้านหลังนะครับนี่เนียนๆสวยๆเหมือนเดิมนะครับโลโก้ที่เขียนคำว่า Grand Filano นะครับก็มีติดมาให้ครบเหมือนเดิมและก็ตรงจุดนี้นะครับเนื้อเหล็กตรงนี้นะครับก็เนียนสวยตามปกติเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนท่อรถคันนี้นะครับยังจะเป็นท่อเดิมๆอยู่นะครับทั้งเส้นเลยนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับใต้คอท่อแบบนี้เห็นไหมนี่เป็นสีคอท่อเดิมๆนะครับท่อรถนะครับคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมระบบระบายความร้อนนะครับเขาจะใช้เป็นตัวพัดลมนั่นเองนะครับและถ้าเราไล่กันต่อมาด้านหลังนะครับจะเห็นได้เลยว่าจับมือด้านหลังตรงนี้นะครับก็ไม่มีรอยถลอกถลอกอะไรนะครับเนื้อเนียนสวยตามปกตินะครับนี่เห็นไหมชิ้นนี้มันจะเป็นเหมือนเหล็กนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวฟังเสียง อ่านี่เสียงประมาณนี้นะครับอ่านี่เห็นไหมก็ทั้งสองฝั่งจะไม่มีรอยถลอกถลอกนะครับแล้วก็กรอบไฟด้านท้ายนะครับอ่านี่ทุกอย่างครบหมดเหมือนเดิมนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูการต่อนะครับในส่วนของชุดสีทางด้านฝั่งนี้เองนะครับก็อย่างที่บอกว่าไม่มีรอยถลอกถลอกนะ กรองอากาศเป็นของเดิมนะครับชุดข้างเป็นของเดิมแล้วก็มีที่สตาร์ทเท้ามาให้นะครับถ้าเป็นตัวระบบกุญแจเนี่ยเขาจะมีคันสตาร์ทเท้าแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็โช้คอัพด้านหลังก็ยังเป็นของเดิมอยู่ส่วนยางด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางเดิมๆนะครับแต่อันนี้ผมจะให้ดูนะครับถึงความร่องลึกของยางเดิมนะครับอ่าแล้วก็หางปลาผ้าเบรกแทบจะยังไม่มีการถูกปรับเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันตรงจุดนี้นี่เห็นไหมเนื้อเหล็กสวยๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไล่กันมาต่อนะครับด้านหน้านะครับทุกอย่างคันนี้ก็ปกตินะครับผมอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของสวิตช์ไฟนะครับนี่เห็นไหมสีลายฟอนต์นะครับครบชัดเจนทุกตัว แล้วก็รถเขาก็จะมีระบบ idling stop มาให้นะครับ ส่วนระบบกุญแจเนี่ยคันนี้นะครับเขาจะเป็นตัวกุญแจธรรมดานะครับผมอ่าก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบตัวรีโมทที่มันใช้ยากสักเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้ก็จะใช้งานได้ง่ายกว่านั่นเองอ่าถ้าเราอยากจะเปิดเบาะหรือเปิดน้ำมันเนี่ยง่ายมากเพียงแค่เราบิดสวิตช์มาทางขวามือนิดนึงนะครับครั้งเดียวกดอันนี้ก็จะเป็นการเปิดเบาะนะครับแล้วถ้ากดอันบนก็จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับเราสามารถเติมน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องลุกลงจากรถนั่นเองและถ้าเกิดหากใครอยากจะชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ก็จะมีช่อง power outlet เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับใส่ขวดน้ำมีตะขอแขวนกับข้าวมาให้จากทางโรงงานนะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับก็ยังมีติดมาครบเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเบาะรถกันนะครับอ่านี่อันนี้เบาะรถก็จะเป็นเบาะเดิมๆเนื้อผ้าเดิมมาจากทางโรงงานเลยนะครับ
ในเรื่องของขนาด U-Box เนี่ย เจ้า Grand Filano นะครับเขาได้ชื่ออยู่แล้วว่า เขาเป็นรถที่ U-Box ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับถ้าเทียบกับพวก พี ซี เอ็กซ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในขนาด ซี ซี ที่มันต่างกันเนี่ยเจ้า Grand Filano ถือว่าเป็น U-Box ที่ใหญ่นะครับเพราะว่าสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบตรงนี้ได้นะครับอันนี้เต็มใบก็ประมาณนี้ละกันนะแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ในการวางกระโปรงกระเป๋าหรืออะไรตรงนี้ได้อีกนะครับผมอ่ะและถ้าเราเปิดเบาะขึ้นมานะครับก็จะมีไฟตรงนี้เอาไว้ส่องหาของตอนกลางคืนได้นะครับ book service มีมาให้นะครับสมุดคู่มือการใช้งานรถมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไขควงรถก็มีมาให้นะครับอ่านี่ประมาณนี้ คราวนี้เรามาลุ้นดูที่หน้าจอกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับเขาวิ่งไปกี่กิโลนะครับผมอ่า เลขไมล์รถคันนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่หลักพันกิโลเท่านั้นเองคันนี้วิ่งไม่ได้เยอะนะครับเพิ่งจะใช้งานไปได้เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับตรงด้านล่างก็จะเป็นสีที่มันดูสวยงามนะครับบอกเวลาได้บอกสถานะน้ำมันอัตราการกินน้ำมันแบบเรียลไทม์ จับทริปได้นะครับวัดอัตราการกินน้ำมันแบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็บอกนะครับอัตราการกินน้ำมันนะครับเราสามารถแปลงหน่วยได้นะครับอย่างอันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับบอกแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถตอนนี้มารูปโลโก้ของเขานะครับแล้วกลับมาที่หน้าเดิมนั่นเองความเร็วก็จะเป็นบอกตัวเลขแบบนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์กันนะครับอ่านี่อันนี้ผมจะเอามือจับให้ดูนะครับว่าเครื่องเย็นๆนะครับผมสามารถสัมผัสคอท่อรถได้ แล้วก็กดสตาร์ทฟังเสียงไปพร้อมกันแบบนี้ อ่านี่ไฟด้านหน้าติดนะครับอ่านี่ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าหลังจากที่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผมจะไม่ยุ่งกับตัวรถเลยนะครับผมจะเดินออกมาห่างๆแบบนี้นะครับแต่เราจะรู้ได้ไงว่ารถมันติดนะครับนี่เห็นไหมล้อหลังมันมีการหมุนนะครับผม เรามาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันนะครับไฟด้านหน้าเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอันนี้เป็นไฟต่ำอยู่ ไฟสูงนะครับหลอดติดไฟ daytime นะครับหรือว่าไฟหรี่นะครับตรงกลางตรงนี้ติดนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับเห็นไหมเวลากระพริบมันดูสวยงามมากเห็นไหมนี่ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ติดครบทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับแล้วก็ไฟด้านท้ายนะไฟเบรก ส่วนเสียงท่อรถนะครับนี่เสียงตอนที่เขาเดินเบาจะประมาณนี้ จะสังเกตได้เลยนะครับว่ารถเนี่ย พอเครื่องยนต์เนี่ยมันติดนะครับแล้วมันก็เดินเบาได้โดยที่ผมไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับเวลาที่เราฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ถูกต้องจริงๆอะนะเราต้องฟังตอนที่เขาเดินเบานะครับแบบนี้ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับไม่มีเสียงแตกปงแตกปลอมอะไรทั้งนั้นนะครับผมอ่าเดินเบานิ่งๆนะครับคันเร่งบิดติดมือแบบนี้ อ่านี่ประมาณนี้นะครับผมคันเร่งทุกอย่างนะครับก็คือบิดติดมือตามปกติเลยนะครับแล้วก็เสียงรอบเครื่องยนต์เนี่ยก็เดินเบานิ่งๆนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาสรุปคะแนนตัวรถกันนะครับก็จากที่ถ่ายคลิปรีวิวมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวรถเขาไม่ได้มีรอยล้มชนแบบรุนแรงมานะครับแต่อาจจะมีริ้วรอยที่เกิดจากการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมคันนี้นะครับจะได้เป็นรถปียี่สิบสี่เลขไมล์เนี่ยแค่ สองพัน โลกุญแจมีมาให้นะครับแล้วก็ book service มีมาให้ครบเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันนะครับคันนี้ผมจึงมีความเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้ผมตั้งราคาขายอยู่ที่
ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับผมรวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าแล้วก็ตัวรถเนี่ยผมมีการรับประกันเครื่องให้อีกสามสิบวันนะครับซึ่งจริงๆรถคันนี้นะครับมันเป็นรถปียี่สิบสี่ปีนี้เป็นปียี่สิบห้านะครับปกติแล้วศูนย์เขาจะมีประกันให้อยู่ประมาณราวๆห้าปีนะครับก็หักไปปีหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่ารถคันนี้ยังเหลือประกันศูนย์นะครับอีกประมาณสี่ปีลูกค้าสามารถที่จะนำรถคันนี้นะครับไปเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์ได้ตลอดเลยนะครับอีกสี่ปีนั่นเองนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมจะมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้นะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยลูกค้าสามารถทักไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะขาย Grand Filano แบบนี้ได้ราคาดีก็สามารถส่งรูปรถเข้ามาประเมินราคาซื้อขายได้ผมประเมินราคาให้ฟรีไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีและก็มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายให้ครบชัดเจนแล้วก็ตอนนี้นะครับรถที่ร้านผมจะมีให้ได้เลือกซื้อมากกว่า เก้าสิบ คันเลยสามารถเข้าไปดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม และก็สามารถที่จะติดตามดูผลงานซื้อขายกันได้ผ่านช่องทาง Facebook นะครับโดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์ นั่นเองและถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะดูคลิปรีวิวสภาพตัวรถมือสองแต่ละคันแต่ละคันแบบนี้โดยละเอียดครบถ้วนว่ารถมีตำหนิตรงไหนนะครับสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความน่าใช้ของเขาเป็นยังไงบ้างก็สามารถที่จะกดติดตามดูคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเองไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ